โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสถาบันอุดมศึกษาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่และความรับผิดชอบ ในการให้การศึกษาอบรมและดำเนินการฝึกให้นักเรียนนายร้อยตำรวจเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในวิชาการตำรวจ หล่อหลอมจิตใจ อุปนิสัย และเสริมสร้างบุคลิกภาพ ตลอดจนพฤติกรรมของนักเรียนนายร้อยตำรวจ ให้เหมาะสมกับการเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่เพียบพร้อม ไปด้วยคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ความเสียสละ ความสำนึกในหน้าที่ และการบริการประชาชน ในการดำเนินงานเพื่อให้ภารกิจดังกล่าวข้างต้น สำเร็จสมความมุ่งหมายนั้น โรงเรียนนายร้อยตำรวจจึงได้จัดทำหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจฝึกรับใช้ประชาชนในชนบท ซึ่งเดิมเรียกว่า โครงการพ่อแม่สมมุติ ดำเนินการรุ่นแรกในสมัย พลตำรวจเอกเภาสารสิน เป็นอธิบดีกรมตำรวจ ช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นระยะเวลา สิบสอง วัน ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี และสุพรรณบุรี โดยนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่สอง รุ่นที่ สี่สิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวเกษตรกรในชนบท มีการฝึกใช้แรงงานกายแบบชาวบ้าน ได้สัมผัสกับสภาพชีวิต และปัญหาของสังคมในชนบท อันเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก ที่จะผดุงความเป็นธรรมให้กับประชาชนผู้ยากไร้ รวมทั้งได้มีโอกาสศึกษา รูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่น และฝึกภาคปฏิบัติในงานมวลชนสัมพันธ์ อันจะเป็นประโยชน์ในการรับราชการต่อไปในอนาคต จนกระทั่งได้รับคำชื่นชมจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะประชาชนที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพ่อแม่สมมุติ และจากความสำเร็จของโครงการนี้เอง โรงเรียนนายร้อยตำรวจจึงได้บรรจุโครงการดังกล่าว เป็นหลักสูตร อยู่ในภาคการฝึกหลักสูตรพิเศษ หมวดหลักสูตรบังคับ ซึ่งนักเรียนนายร้อยตำรวจทุกนายจะต้องผ่านการฝึกหลักสูตรนี้ โดยโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้ดำเนินการจัดส่งนักเรียนนายร้อยตำรวจเข้ารับการฝึกหลักสูตรดังกล่าวในจังหวัดต่างๆ ในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายนของทุกปี เป็นระยะเวลา สิบห้า วัน ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการดำเนินงานตามหลักสูตร มีขั้นตอนต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การประชุมหารือเบื้องต้น เป็นการประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติตามหลักสูตร ระหว่างเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เจ้าหน้าที่กรมการพัฒนาชุมชน พัฒนาการจังหวัด พัฒนาการอำเภอ และผู้กำกับการสถานีตำรวจ การประชุมดังกล่าวจะดำเนินการในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ได้แจ้งให้ผู้เข้าร่วมประชุมทราบถึงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับหลักสูตร และคุณสมบัติของครอบครัวพ่อแม่สมมุติของนักเรียนนายร้อยตำรวจ ในการเข้าร่วมการฝึกตามหลักสูตร โดยพ่อแม่สมมุติจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ยินดีและเต็มใจที่จะให้นักเรียนนายร้อยตำรวจพักอาศัยอยู่ด้วย หนึ่งจุดสอง อายุของพ่อแม่สมมุติอยู่ในระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ ปี หนึ่งจุดสาม มีฐานะปานกลาง ไม่ร่ำรวยหรือยากจนจนเกินไป หนึ่งจุดสี่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำนา ทำสวน ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ การประมง เป็นต้น โดยมีงานทำตลอดเวลาที่นักเรียนนายร้อยตำรวจไปพักอาศัยอยู่ด้วย ถ้าเป็นไปได้ ขอให้พ่อแม่สมมุติประกอบอาชีพเกี่ยวกับสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งจุดห้า อยู่ในเขตชนบท ห่างไกลจากตัวจังหวัดหรืออำเภอพอสมควร หนึ่งจุดหก ต้องไม่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรือผู้มีอิทธิพล หนึ่งจุดเจ็ด ถ้าเป็นไปได้ การคัดเลือกครอบครัวพ่อแม่สมมุติ ไม่ควรเกินหมู่บ้านละห้าครอบครัว สอง การประชุมกรรมการเจ้าหน้าที่ เป็นการประชุมกรรมการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด จะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการประชุม เพื่อซักซ้อมความเข้าใจถึงแนวทางการปฏิบัติของทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีการประชุมกันประมาณเดือนกรกฎาคม สาม การประชุมพ่อแม่สมมุติ เป็นการประชุมชี้แจงถึงหลักการและเหตุผล พร้อมทั้งวัตถุประสงค์ ระยะเวลา และสถานที่การฝึก รวมทั้งแนวทางการปฏิบัติของพ่อแม่สมมุติ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่นักเรียนนายร้อยตำรวจมาพักอาศัยอยู่นั้น ขอให้พ่อแม่สมมุติ คิดว่านักเรียนนายร้อยตำรวจเป็นลูกของท่านจริงๆคนหนึ่ง ไม่ใช่สายสืบของตำรวจท้องที่ ดังนั้นจึงขอให้พ่อแม่สมมุติ ปฏิบัติตัวกับนักเรียนนายร้อยตำรวจเหมือนพ่อแม่ลูก อย่าได้รังเกียจ เกรงกลัว หรือเกรงใจใดๆ เพราะหากพ่อแม่สมมุติเกรงใจแล้ว จะทำให้นักเรียนนายร้อยตำรวจไม่ได้รับประโยชน์จากการฝึกตามหลักสูตร และสำหรับเรื่องอาหารการกิน ที่อยู่อาศัย พ่อแม่สมมุติเคยอยู่อย่างไร เคยกินอย่างไร ก็ให้อยู่และกินอย่างนั้น และอย่าได้เสียเงินเพื่อใช้จ่ายสำหรับนักเรียนนายร้อยตำรวจอย่างฟุ่มเฟือย เพราะการให้ที่พักอาศัย กินอยู่หลับนอนตลอดระยะเวลา สิบห้า วันนั้น ถือว่าเป็นบุญคุณสำหรับนักเรียนนายร้อยตำรวจ และเป็นการรบกวนอย่างมากแล้ว สี่ การปฐมนิเทศนักเรียนนายร้อยตำรวจ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนนายร้อยตำรวจได้มีความรู้ความเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการฝึก และแนวทางการปฏิบัติในการอยู่ร่วมกับพ่อแม่สมมุติ ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ โดยได้เรียนเชิญท่านพัฒนาการจังหวัด พัฒนาการอำเภอ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด และบุคคลที่เกี่ยวข้อง มาให้ความรู้เกี่ยวกับพื้นที่การฝึก และครอบครัวพ่อแม่สมมุติ ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ซึ่งจะดำเนินการในช่วงเดือนกรกฎาคม ห้า การส่งมอบนักเรียนนายร้อยตำรวจให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายอำเภอ จะมีการทำพิธีส่งมอบที่ศาลากลางจังหวัดและที่ว่าการอำเภอ โดยท่านผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจจะเป็นผู้ส่งมอบให้แก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับการส่งมอบณที่ว่าการอำเภอนั้น โรงเรียนนายร้อยตำรวจได้จัดนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นผู้แทนส่งมอบให้แก่ท่านนายอำเภอ ซึ่งในขั้นตอนนี้เองที่นักเรียนนายร้อยตำรวจจะได้พบกับพ่อแม่สมมุติเป็นครั้งแรก และทำความคุ้นเคยกัน นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นอีกช่วงหนึ่งก็ว่าได้ หก ในระหว่างที่นักเรียนนายร้อยตำรวจเข้ารับการฝึกโดยอาศัยอยู่กับพ่อแม่สมมุติ โรงเรียนนายร้อยตำรวจจะได้จัดนายตำรวจฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจเยี่ยม นักเรียนนายร้อยตำรวจและพ่อแม่สมมุติ พร้อมทั้งมอบใบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ และของที่ระลึกให้กับพ่อแม่สมมุติ และในโอกาสนี้ คณะผู้บังคับบัญชาของโรงเรียนนายร้อยตำรวจ จะได้เข้าไปตรวจเยี่ยม นักเรียนนายร้อยตำรวจ และพ่อแม่สมมุติด้วย เจ็ด วันสุดท้ายของการฝึกตามหลักสูตร จะมีพิธีการรับมอบนักเรียนนายร้อยตำรวจจากท่านนายอำเภอ โดยพ่อแม่สมมุติจะมาส่งนักเรียนนายร้อยตำรวจ ณ ที่ว่าการอำเภอ การฝึกตามหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจฝึกรับใช้ประชาชนในชนบท เป็นเพียงกระบวนการหนึ่งจากกระบวนการทั้งหมด ของการหล่อหลอมนักเรียนนายร้อยตำรวจ ให้จบเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่ดี มีคุณภาพของประเทศชาติและประชาชน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนพ่อแม่สมมุติทุกท่าน โรงเรียนนายร้อยตำรวจจึงขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้